ในฐานะท่านเป็นรัฐมนตรีท่านมีความคิดเห็นยังไง
ผมมั่นใจว่า กระทรวงสาธารณสุขนะครับ โดยการสนับสนุนของรัฐบาล คณะรัฐมนตรีและคณะเนี่ยได้ ทำหน้าที่ อย่างเต็มที่ในการบริหารสถานการณ์โควิดนะครับ ด้วยความ มุ่งมั่นตั้งใจ ด้วย วัตถุประสงค์ที่จะ ให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะครับ การเตรียมความพร้อมของ การรักษาพยาบาล ไม่ว่าเป็นการป้องกันควบคุมรักษา นะครับก็ ทำได้อย่างเต็มที่ด้วยการสนับสนุนที่ดีของรัฐบาลก็คิดว่า ถ้ามีคำถามมานะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการตั้งกระทู้หรือการอภิปราย ครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็พร้อมที่จะชี้แจงไม่ได้มองว่าเป็นการ ตั้งคำถามมาเพื่อจะมา หาความผิดหรือหาความบกพร่องใดๆก็คิดว่าเป็นหน้าที่ที่ ผู้แทนราษฎรมีสิทธิ์ที่จะถามได้ ผู้ปฏิบัติก็พร้อมที่จะชี้แจงเพราะว่าเรามั่นใจว่าเราทำทุกอย่างด้วยเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์ สี่แล้วจะต้องเป็นเข็มห้า เราก็พร้อมที่จะจัดหาวัคซีนมาให้ กับทุกคนเพื่อความปลอดภัยแต่ตอนนี้เนี่ย ขอให้เน้นเข็มสามเยอะๆเมื่อกี้ได้ ให้นโยบายกับทาง ทีมจังหวัดน่านแล้วว่า กระทรวงสาธารณสุขพร้อมที่จะ จัดส่งวัคซีนมาตามการร้องขอของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องเร่งดำเนินการฉีดเข็มสามให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่าน ให้เกิดความปลอดภัยทุกคนนะครับก็ขอให้เร่งเร่งประสานมาผมจะ ประสานไปยังกรมควบคุมโรคให้จัดวัคซีนมาก็ขอให้ทุกคนได้มารับเข็มสามตาม กำหนดเวลา ของแต่ละคนนะครับอย่างถ้วนหน้าเรามีวัคซีนพร้อมที่จะให้การดูแล แล้ว ถ้าเป็นบุคลากรในกลุ่มเสี่ยงนะครับที่จะต้องสัมผัสคนเยอะๆแล้วมีความจำเป็นจะต้องได้รับเข็มสี่ เราก็พร้อมที่จะจะ จัดเข็มสี่ให้ ครับผม